ก่อนที่จะไปสรุปเดี๋ยวมา Financial Literacy กันนะครับ น้องโมมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องของ Fibonacci กับ Elliott Wave ครับ
ค่ะ ก็จากที่เราได้เรียน Fibonacci ไปเอ่อจากที่เราได้เรียนตัว Elliott Wave ไปนะคะ แบบรูปต่างๆเนี่ย วันนี้เราก็จะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัว Elliott Wave กับ Fibonacci เนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันยังไงค่ะ ก็เดี๋ยวทบทวนนิดนึงนะคะ ก็คือ Elliott Wave ตัว Elliott Wave เนี่ยก็จะมีเป็นคลื่นต่างๆเนาะ อันนี้ต้องเพื่อเพื่อให้เราเข้าใจ Fibonacci มากขึ้นนะคะ ก็ตัว Motive Wave เนี่ยก็จะแบ่งเป็น Impulse Wave นะคะ แล้วก็ Diagonal Wave Diagonal Wave เนี่ยก็จะแบ่งเป็น Leading Diagonal แล้วก็ Ending Diagonal ค่ะ ในฝั่งของ Corrective Wave นะคะ ก็จะมีเป็น สาม ตัวค่ะ Zigzag Flat แล้วก็ Triangle ค่ะ ส่วนใครนะคะ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ไบรท์จะมีคนมาบอก จะมีผู้ชมเนี่ยเขาถามว่าตัว Triangle กับตัว Ending Diagonal เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ก็จริงๆเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยคือข้างในเนี่ยมันจะเป็น สาม สาม รหัส สาม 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 เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าเราดูจากรูปเนี่ยเราก็จะเห็นเลยค่ะว่าตัว Ending Diagonal เนี่ยมันจะมีแนวโน้มเนี่ยรูปร่างเนี่ยจะไม่ไม่คล้ายกัน คล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียว ตัว Ending Diagonal เนี่ยรูปร่างมันจะคล้ายๆลิ่ม ส่วนตัว Triangle เนี่ยรูปร่างมันจะคล้ายๆสามเหลี่ยมบีบเข้าหากันค่ะ ก็จะมีเป็นไปตามรูปนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันอยู่กันคนละจุดอย่างที่แจ้งก็คือตัว ending เนี่ยก็จะอยู่ในคลื่นห้าเนาะเป็นแนวโน้มกลับตัวลง ส่วนตัว triangle เนี่ยก็จะเป็นการพักฐานเป็น sideway คล้ายๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว triangle เนี่ยถ้าดูจากรูปเนี่ยมันจะมีจุดปะปะปะใช่ไหมคะ คือเหมือนเป็น continue pattern คือหลังจากที่เกิด triangle เนี่ยก็จะมีแนวโน้มพุ่งขึ้นต่อ แต่ว่า ending เนี่ยมันจะมีแนวโน้มไปในทางตรงกันข้ามนั่นเองค่ะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า Fibonacci เนี่ยคืออะไรแบบสั้นๆนะคะ ก็ Fibonacci เนี่ยจริงๆมันเป็นการเรียงลำดับตัวเลขค่ะ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราเรียกมันว่าลำดับ Fibonacci นะคะ ซึ่งลำดับนี้เนี่ยก็จะเป็นการบวกค่ะของตัวเลขข้างหน้าสองตัวเนี่ยก็จะได้เป็นตัวเลขถัดไปค่ะ ก็จะปีตามรูปเลยก็คือ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกแปดได้สิบสามนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นไอ้ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันอยู่ตามธรรมชาติเลยนะคะ ถ้าเรียงกันเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าสัดส่วนหอยสัง มันคล้ายๆหอยอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า golden ratio เนาะ ก็จะเห็นตาม เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยกลีบดอกไม้ในไข่ หรือว่าตามอวัยวะร่างกายมนุษย์ จริงๆมันอยู่ถึงใน ดี เอ็น เอ ด้วยนะคะพี่ไบรท์ ก็อันนี้เนี่ย ถ้าเราไปดูเนี่ยจะเห็นส่วนใหญ่ดอกไม้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามกีบ ห้ากีบ แปดกีบ สิบสามกีบนะคะ แล้วถ้าเราเอาตัวเลขข้างหน้าเนี่ย คือถ้าเราเอาสองหารสาม หรือว่าสามหารห้า ห้าหารแปดเนี่ย มันจะเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งค่ะพี่ไบรท์
เป็นเลข ratio เดียวกันตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ มันก็จะเป็นเลข ratio เดียวกันนะคะ จะเป็น หกจุดศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นั่นเอง ซึ่งถามว่าตัวเลขนี้สำคัญยังไงก็คือเหมือนเหมือนมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราเห็นในทางธรรมชาติอยู่แล้วอะมันก็เลยอาจจะเป็นอันนี้คือทางแบบจิตวิทยาเนาะมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เรามองว่าเลขนี้แหละเหมาะสม
อืม
ใช่ มันก็เลยจะเป็นความเหมาะสมของเลขนี้นะคะ แล้วถ้าเราเอา ศูนย์จุด เอ่อ หนึ่ง ลบด้วย หกจุดหนึ่งแปด เนี่ยเราก็จะได้เลข ศูนย์จุดสามแปดสอง ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเลขเหมือนกันที่สำคัญนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่สำ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นตัวเลขที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะคะ ก็อีกตัวเราจะมาดูในฝั่งของ Fibonacci ที่น่าสนใจอื่นๆเนี่ยก็ถ้า หนึ่งส่วนสอง หรือว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่สำคัญนะคะ Square root ของ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยเราจะได้ เจ็ดแปดหก อันนี้ก็มีนัยสำคัญที่นักลงทุนชอบดูด้วยนะคะ แล้วถ้าเราตัว เจ็ดแปดหก ลบด้วย หนึ่ง เนี่ยเราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองสามหก ค่ะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเลขถ้าเราเอา หนึ่งหกหนึ่งแปด เนี่ยบวกหนึ่งก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ด้วยค่ะ แล้วถามว่าเราเอา Fibonacci เนี่ยมาใช้กับ Elliott Wave ได้ยังไงบ้างนะคะ หลักๆเนี่ยเราก็จะใช้ดูกัน สาม วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือ retracement ค่ะ ก็คือเราจะดูว่าราคาเวลามันย่อเนี่ยมันจะย่อไปอยู่ที่ระดับระดับไหนนะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือเป็นตัว multiple ค่ะ ก็คือถ้ามีการขยายหรือว่ามันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ที่ระดับราคาเป้าหมายที่เท่าไหร่ แล้วก็ตัว divider ค่ะ ก็คือเป็นการแบ่งของราคาว่าถ้าสัดส่วนราคามันขึ้นไปเท่านี้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่ แบบเป็นการแบ่ง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปแล้วกันเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เอามาดูในฝั่งของ retracement กันค่ะ ก็ retracement นะคะ ใน impulse wave เนี่ย เราจะเห็นว่า พูดง่ายๆเลยก็คือใน wave สองเนี่ย เวลาจาก wave หนึ่งย่อลงมาเป็น wave สองเนี่ย มันจะย่อจาก wave หนึ่งเนี่ยลงไปประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นั่นเองค่ะ เพราะว่า wave หนึ่งเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นตัว Elliott Wave ใช่ไหมคะ นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่แน่ใจ ดังนั้นเวลา wave สองที่ย่อเนี่ยจะย่อลึก ในขณะที่ wave สี่เนี่ยจะย่อสั้นกว่าค่ะ ย่อแค่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะคะ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการขึ้นของ wave หนึ่งแล้วก็ wave สามเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนาะ นักลงทุนหลายคนเนี่ยก็ถือว่าเริ่มมั่นใจแล้ว แล้วก็มีนักลงทุนเข้ามาหลายส่วน ดังนั้นเวลาย่อเนี่ยมันจะย่อน้อยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้ย่อลึกกันค่ะ แต่ว่าเวลาย่อมันก็จะเป็นอัตราส่วนเนี่ยประมาณเท่านี้ แล้วจริงๆเนี่ยพี่ไบร์ทถ้าเราไปดูในเรามีการวัดกราฟขึ้นมาดูเนาะ มันจะค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวค่ะพี่ไบร์ท สาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสัดส่วนของ Fibonacci เนี่ยมันแม่นด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว หรืออีกจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ยเขาเรียนตำราเดียวกัน
ครับ
เขาคิดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพอขึ้นหรือว่าลงไปใกล้ๆ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยเขาจะคิดว่าโอเคราคานี้แหละใช้ได้ละ จะเป็นการเข้าซื้อหรือว่า take profit ทำให้ราคาเนี่ยก็จะไปอยู่ในสัดส่วนที่สัดส่วนตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น self fulfilling prophecy นะครับ เหมือน เอ่อ ด้วยความที่ทุกคนดูเหมือนกันเนี่ย มันก็เลยเชื่อเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ทำให้ เอ่อ prophecy หรือคำทำนายมันเป็นจริง ก็คือไอ้แนวรับที่ทุกคนก็ perceive หรือมองเหมือนกันเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเป็นแนวรับจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของ
ค่ะ
technical analysis นะครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าสำหรับตัว ตัวในฝั่งของ Corrective Wave นะคะ ที่อยู่ใน Wave B เนี่ย ปกติ Zigzag มันจะขึ้นเป็นแบบ เอ่อ ขึ้น A ลง A นะคะ ขึ้น B แล้วก็ลง C ค่ะ อันนี้พูดในส่วนของหลังจากที่ลง A เนี่ย มันจะขึ้น B เนี่ย สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ของคลื่น A ก็ถ้าใน Zigzag เนี่ย เวลาขึ้นเนี่ย มันก็จะมีโอกาสขึ้นได้สูงหน่อยนะคะ ก็คือ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้า เนี่ยจริงๆ มันเป็นสัดส่วนของ เจ็ดสิบแปด เนาะ ที่พูดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ตัว Triangle นะคะ จะขึ้นอยู่แถวๆ สามสิบแปดถึงห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ Running Triangle เนี่ยจะเป็น สิบถึงสี่สิบ ตัว Flat เนี่ยจะเป็น สามสิบแปดถึงเจ็ดสิบเก้า นะคะ แล้วก็ตัว Combination เนี่ยจะอยู่ราวๆ สามสิบแปดถึงห้าสิบ ค่ะ ในส่วนของ multiple นะคะ multiple เนี่ยมันคือเป็นการวัดเนาะว่าราคาเนี่ยจะขึ้นไปต่อในอีกในได้ได้ไกลอีกสักเท่าไหร่นะคะ ก็ในฝั่งของ Impulse Wave นะคะ Wave ห้าเนี่ยปกติเวลาขึ้นไปเนี่ยก็มักจะเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือว่า ศูนย์จุดสามแปดสอง นั่นเองค่ะ แต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ย usually เนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แต่ว่าถ้าไม่ใช่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นแบบ ศูนย์จุดสามแปดสอง คือเวลาดูตัว Elliott Wave เนี่ยเราจะเหมือนกับฟันแบบโชะไม่ได้เลยนะว่าแบบมันจะต้องไป ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แน่ๆ เพราะว่ามันไม่ได้แม่นยำขนาดนั้น มันเป็นเหมือนกับเวลาดู Elliott Wave เนี่ยเราจะต้องสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าปะ oxidation ว่ามันมีทางที่จะเกิดไปทางไหนได้บ้าง อย่างเช่น มันอาจจะย่อลงมา หกจุด ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แต่ถ้ามันย่อไม่ถึงล่ะ มันก็จะย่อไปที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง อันนี้คือเหมือนเป็น เป็นเคสให้เราได้ดูเป็นเคส by เคสนะคะ แล้วก็ตัว Motive Wave เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้ามันเป็นคลื่นของ Wave สาม extension เนี่ย ตัวคลื่นหนึ่งกับคลื่นห้าเนี่ยมันจะมี เอ่อ ขนาดเท่ากัน ก็คือถ้าเราเห็นว่าถ้าเราดูใน wave ใช่ไหมคะ แล้วเราดูถึงอยู่ wave สาม แล้วก็อยู่ที่ wave สี่เนี่ย เราจะเห็นว่าเออเนี่ยมันเป็น wave สาม extension แล้วนะคะ เราก็วัดได้ว่าจาก สี่ ขึ้นไป ห้า เนี่ยมันจะมีความสูงเท่ากับตัว wave หนึ่งนั่นเอง แล้วก็ถ้าอยู่ในส่วนของ wave ห้า extension นะคะ ก็ wave ห้า extension เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ของตัว wave สาม นะคะ แล้วก็ในขณะที่ถ้าเป็น wave หนึ่ง extension นะคะ wave หนึ่งเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน wave สอง ไป wave ห้าเนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ค่ะ มาดูในฝั่งของตัว Corrective Wave กันบ้างค่ะ Zigzag เนี่ยเราก็คาดหวังว่า เอ่อ ตัว Wave C กับ Wave A เนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็ Wave Y กับ wave W เนี่ยก็มีขนาดเท่ากันในส่วนของ Double Zigzag ค่ะ ก็จะเป็นไปตามรูปนี้นะคะ แล้วก็ตัว Flat เนี่ยเราคาดหวังให้ตัว wave A B C เนี่ยเท่ากันค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆตัวตัว Zigzag เลย แต่ว่า wave B เนี่ยจะสูงขึ้นมาหน่อย ก็พูดง่ายๆคือกราฟ sideway นั่นเอง แล้วก็ถ้าในฝั่งของตัว expand flat C นะคะ expand flat นะคะ เราก็จะดูว่าอาจจะดูยากนิดนึงก็เลยมีรูปมาให้อยู่ทางฝั่งขวาค่ะ ก็เรามองว่า wave C เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ของ wave A ค่ะ แล้วก็ตัว wave ถ้า wave A เป็น หนึ่ง เนี่ย wave B เนี่ยจะขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดสองสามหก ค่ะ ในขณะที่ระยะห่างระหว่าง wave A กับ wave C เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ค่ะ เป็นไปตามรูปได้เลย อันนี้คือในส่วนของตัว expand flat นะคะ ส่วนของ triangle ค่ะ triangle เนี่ยสัดส่วนจะเป็น หนึ่ง ต่อ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ค่ะ แต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งหมด สาม scenario ด้วยกันนะคะ เราก็ต้องลองดูว่า เออ มันน่าจะเกิดใน scenario ไหน ก็คืออันแรก ถ้า wave A เป็น หนึ่ง เนี่ย wave B จะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หรือว่าถ้า wave A ไป wave B เป็น หนึ่ง เนี่ย wave C ไป wave D จะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ในขณะที่ถ้า wave B ไป wave C เป็น หนึ่ง เนี่ย wave D จะเป็น wave D ไป E เนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ค่ะ ส่วนอันสัดส่วนที่ใช้สุดท้ายนะคะ ก็คือ divider หรือว่าการหาเขาเรียกว่าส่วนแบ่งของของตัว correct ของตัว Elliott Wave นั่นเอง ซึ่ง Elliott Wave หนึ่งอันเนี่ยเรามองเป็น อันนี้เรามองเป็นสัดส่วนหนึ่ง หนึ่งใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เวลาแบ่งเนี่ยมันจะแบ่งได้สองส่วนก็คือ ศูนย์จุดสามแปดสอง กับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นั่นเองค่ะ ก็พูดง่ายๆเลย อันนี้ใช้ในตัวของตัว Impulse Wave นะคะ ถ้าเราดูเนี่ยคลื่น หนึ่ง สอง สาม ไปคลื่นสี่เนี่ย สัดส่วนมันเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ตอนนี้เราอยู่ที่คลื่นสี่เนาะ สมมุติว่าถ้าเราทำการเทรดนะคะ ไป ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วเนี่ย เราคาดว่าคลื่นสี่ไปห้าเนี่ย มันจะไปไกลได้อีกประมาณสัก ศูนย์จุดสามแปดสอง นั่นเองค่ะ ในขณะที่ถ้าคลื่นสี่ คลื่นหนึ่งไปสี่เนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดสามแปดสอง คลื่นห้าเนี่ยก็อาจจะไปไกลได้ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แต่ว่าจะเป็นกรณีนี้ได้เนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่สองนะคะ จะเป็นได้เนี่ยมันต้องเป็น wave ห้า extension นะคะ ค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะลองตี Fibonacci เนี่ยสามารถตีได้ที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็มีแอปพลิเค ถ้าถามว่าตีง่ายสุดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นตัว Trading View เนาะพี่ไบรท์ ก็ตีได้เลยค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ ทางสี่เหลี่ยมสีแดงเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนการตี Fibonacci ค่ะ แต่ว่าถ้าเรากดที่ลูกศรข้างๆสี่เหลี่ยมเนี่ย เราก็จะเลือกได้ว่าเราอยากจะตี Fibonacci แบบไหน จะเป็นการปรับฐาน Fibonacci หรือว่าเป็น Test Based Fibonacci Extension ก็ได้ หลักๆเนี่ยก็จะนิยมใช้อยู่ สอง อันนี้ แต่ว่าจะใช้อย่างอื่นก็ได้ แต่อย่างอื่นเนี่ยก็จะเป็นในแบบแบบ Advanced ขึ้นค่ะ